การกระทำให้ได้นะคะแล้วก็ปรับเป้าหมายในชีวิตให้ได้อย่างที่เล่าเรื่องเมื่อกี้ให้ฟังที่ภาคใต้เนี่ยที่เขาปรับเป้าหมายในชีวิตของเขา สามเติมคือเติมศรัทธาบางคนอาจจะใช้ศาสนาช่วยเติมมิตร ถ้ามีมิตรมากมิตรช่วยเราได้เยอะนะคะเติมจิตใจให้กว้างเปิดใจให้กว้างเพื่อที่จะรับคำแนะนำแล้วก็มองอะไรกว้างๆขึ้นเราอาจจะมองเห็นหนทางในการแก้ปัญหาได้ นะคะ อันนี้ก็ที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ การแก้ปัญหาจริงๆมันจะมีไอ้อีกลักษณะหนึ่งแต่ คงไม่พูดแล้วเขาพูดถึง เรื่องของแกะข้ามรั้วนะคะเขาบอกว่ามีเด็กเนี่ยนอนไม่หลับ แล้วเขาก็นึกถึงแกะพอนึกถึงแกะปั๊บภาพแกะเนี่ยมาเยอะแยะหมดเลยเหมือนกับเวลาเราพยายามนั่งสมาธิบอกให้สงบสงบ แบบ เข้าออกเข้าออกแล้วเราหายใจไม่ออกอ่ะหรือเรานึกบอกว่า อย่ากลัวนะแต่ความกลัวเนี่ยมันวิ่งเข้ามาจับใจทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออย่านึกถึงลิงห้ามนึกถึงลิงแต่ภาพลิงเนี่ยเข้ามาอยู่ในสมองเราเต็มไปหมดอันนี้เหมือนกันเขาก็เลยจินตนาการว่ามีรั้วสี่มีรั้วอยู่นะคะแล้วก็ให้แกะเนี่ยข้ามรั้วทีละกระโดดข้ามรั้วทีละตัว นะคะแล้วเขาก็นับแกะ ทีละตัวทีละตัวเขาก็บอกว่าถ้า เราจะเล่นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ก็ต้องให้หลายๆคน บอกนะคะว่า ถ้าจะให้แกะเข้ามาในรั้วโดยที่ไม่กระโดดให้ใช้วิธีแตกต่างกันจะ ให้แกะข้ามรั้วด้วยวิธีไหนบ้าง นะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหาเขาก็บอกมาเลยว่าวิธีการมีหลายอย่าง <coughs> เช่นบางแกะบางตัวไม่กระโดดข้ามมันลอดรั้วได้ไหม ได้ใช่ไหมคะบางตัวมันชนรั้วเข้าไปเลยได้ไหม ได้นะคะบางตัวมันกระโดดเกาะตัวอีกตัวหนึ่งแล้วก็กระโดดข้ามได้ไหม นะคะบางตัวอาจจะบอกว่าเอ้ยฉันไม่ข้ามแหละขี้เกียจฉันเดินหันหลังไปเลยฉันไม่ข้ามแหละก็ได้หรือบางตัวเนี่ย สละขนของตัวเองเพื่อจะได้ตัวเล็กลงแล้วก็ มุดรั้วเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะคะบางตัวอาจจะดันตัวอื่นๆ ใช้แรงผลักดันเนี่ยเพื่อที่จะ เอาตัวผลุบออกไปแต่บางตัวอาจจะถอยออกมาดูสักก้าวหนึ่งแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเราไม่จำเป็นต้องกระโดดข้ามก็ได้ ถ้าเราอ้อมเดินอ้อมรั้ว มันมีทางเข้านี่ ก็เดินอ้อมรั้วไม่เหนื่อยแรงด้วยนะคะเขาก็บอกว่าไอ้ลักษณะการข้ามรั้วเนี่ยมันเหมือนกับการแก้ปัญหาของคนเรานะคะบอกว่า แต่ละคนมีการแก้ปัญหาไม่เหมือนกันนะคะ แบบว่า เรา <clears throat> จะไปถึงเป้าหมายให้ได้เนี่ยบางคนเนี่ย จะใช้วิธีที่ประสบการณ์เดิมๆกระโดดข้ามรั้วก็ตามกันไปนะคะตามตัวแบบก็ได้แต่บางคนอาจจะ ใช้เอาเปรียบคนอื่นหน่อยนะคะ ยืนบนหลังเขาแล้วก็กระโดดข้ามนะหรือบางคนอาจจะถอยมาสังเกตคือใช้สติแล้วใช้ปัญญาหน่อยว่าเอ๊ะฉันจะใช้วิธียังไงแล้วก็เดินอ้อมรั้วเอาอันเนี้ยนะคะแต่เขาบอกว่าปัญหาเนี่ยในการแก้ปัญหาให้จำไว้แล้วกันว่าปัญหามีอยู่3แบบแล้วคนเราจะมักจะเจอหลุมพรางคือปัญหาเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันสามารถแก้ได้ นะคะแต่หลุมพรางคือบางทีเราขี้เกียจแก้ เราหนีปัญหาไปแล้วเราก็ไม่กลับมาแก้อีกเลย อย่างเช่นบางคนมีงานรออยู่แต่เราก็ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะคะจนงานเยอะเราทำไม่ไหวแล้วเราก็เลยซ่อนเลยพับเก็บ ซ่อนไว้ไม่ให้หัวหน้าเห็นนะคะ ไม่ทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันแก้ได้ แต่เราไม่แก้เองอันที่สองเนี่ยปัญหาบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลา แต่หลุมพรางที่เราเจอเรามักจะเจอคือเรามักจะหักด้ามพร้าด้วยเข่า คือมุทะลุเกินไปแทนที่จะชะลอเวลาแล้วก็อาจจะใช้เวลาเป็นเครื่อง เยียวยาใจหรืออาจจะ ชะลอเวลาสักนิดหนึ่งอย่า ใจเร็วด่วนได้นะคะอย่าใจร้อนเกินไปค่อยๆคิดนะคะอาจจะไปปรึกษาหาวิธีการหลายๆอย่างจากคนอื่นๆนะคะไปปรึกษาหลายๆคนที่เขาเป็นผู้รู้นะคะเราอาจจะเจอวิธีแก้ปัญหาที่ ไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นแล้วก็แก้ปัญหาได้ดีขึ้นนะคะ อันที่สามปัญหาบางอย่างมันแก้ไม่ได้อย่างคนภาคใต้เนี่ย ถ้าบ้านเขาอยู่ที่นั่นก็ไม่มีญาติที่อื่น ไม่รู้จะทำยังไงต้องปรับตัว ที่จะอยู่กับตรงนั้นให้ได้ปรับตัวปรับใจที่จะอยู่กับปัญหาตรงนั้นให้ได้ นะคะหรืออาจจะใช้แผนสำรองนะคะเปลี่ยนเวลาทำงานเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน ไม่ต้องไปทำงานทุกวันแต่เขาสื่อสารกันด้วย Facebook ด้วยอะไรอะด้วยบล็อกด้วยอะไรนะคะก็ส่งงานกันทางนั้นไป อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ อันนี้ ไม่ฝึกแล้วมันไม่มีเวลานะคะก็ลองดูแล้วกันถ้า เราเจองานหนักเราจะพูดกับตัวเองยังไง เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแล้วมันเป็นความคิดทางบวก เจอเจ้านายจู้จี้เราจะทำยังไง นะคะเจอวิกฤตในชีวิตเราจะทำยังไงเอ้ยไอ้ปัญหาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาหรอกนะ เรื่องของการควบคุมอารมณ์ หลายคนใช้การหายใจนะคะเข้าออกอยู่ในที่ประชุม เราเดินออกหนีออกจากสถานการณ์ไม่ได้อาจจะออกได้โดยเข้าห้องน้ำนะคะไปส่งสติอารมณ์สักนิด นับเลขหายใจเข้าออกเบาๆหรือนึกถึงสวิตช์สมองไปนึกถึง ความสุข เหตุการณ์ที่เป็นความสุขอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะให้ใจเย็นลงนะคะอันเนี้ยจริงๆมันมีกิจกรรมนะแต่คงไม่ทำตรงนี้ค่ะเพราะว่ากิจกรรมจริงๆแล้วมันจะเป็น แบบให้เราเนี่ยเขียนลงไปอะว่าเวลาเราโกรธจัดเนี่ย เรามีปฏิกิริยายังไง นะคะตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่แล้วปฏิกิริยาที่เราตอบโต้ไปเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเราเนี่ย อะไรมันเปลี่ยนบ้างที่เราจะจับได้เช่นหน้าร้อนขึ้นหรือรู้สึกตัวเย็นเท้าเย็นหรือรู้สึกตัวสั่น ปากสั่นหน้าซีด หรืออะไรจับให้ได้นะคะว่าจุดไหนเป็นวิกฤตทางอารมณ์ที่เราสุดจะควบคุมแล้วจับตรงนั้นให้ได้เพื่อที่ว่าถ้า เวลาเราโกรธเนี่ยอย่าให้มันไปถึงตรงนั้นต้องป้องกันไว้ก่อนบล็อกอารมณ์ตรงนั้นไว้ก่อนก่อนที่เราจะมีการตอบโต้อะไรไป แล้วก็ให้คิดให้ได้ว่าคนใกล้ตัวเรา เพื่อนร่วมงานหัวหน้าหรือลูกน้องหรือใครก็ตามที่อยู่ใกล้ตัวเราเวลาเขาโกรธจัดเขามีอาการยังไงบางคนเสียงเย็น นะคะบางคนไม่พูดพูดอะไรถามไงก็ไม่ตอบหรือบางคนแบบโผงผางทบ โต๊ะปังขึ้นมาเลย เขาเป็นยังไง นะคะจับให้ได้ตรงนี้เพื่อว่าเราจะได้ หาทางหนีทีไล่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นฝึกที่จะควบคุมอารมณ์นี้การทำงานเป็นทีมเนี่ยเรื่องนี้สำคัญเดี๋ยวจะให้ดู เอานี้ให้หมดเลยนะ ว่าคือแต่ละคนเนี่ยมีศักยภาพนะคะแล้วเวลาเราแข่งเนี่ยเราแข่งกับสถานการณ์ดีกว่าแข่งกับบุคคล ก็เวลาทำงานอยากจะให้ คิดถึง3 สอเอาไว้นะคะ คือความสำเร็จความสมดุลแล้วก็ความสุขแล้วก็ให้เราคำนึงไว้ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราเรียกกลับคืนมาไม่ได้คือการกระทำคำพูดเวลาและโอกาสคือถ้าเรามันผ่านไปแล้วมันผ่านไปเลยนะคะนั้นเวลาจะทำอะไรจะพูดอะไร หรือจะทำหรือจะทำหรือจะพูดอะไรนะให้คิดก่อนเสมอไตร่ตรองสักหน่อยหรือเวลาถ้าเรามีเวลานะคะให้บริหารเวลาดีนะคะเพราะว่าถ้าเราทิ้งเวลาตรงนั้นไปแล้วเนี่ย จะเรียกมันกลับคืนไม่ได้ บางอย่างมันมีโอกาสที่เราจะ ไปสู่ความสำเร็จได้ก็ฉวยเอาไว้ก่อนนะคะอย่าปล่อยมันไป นะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ แต่อีกอันหนึ่งที่เดี๋ยวก่อนนะคะใครเคยดูพี่ คิดว่าน่าจะเคยเห็นนะนิทานอะเรื่องเต่ากับกระต่ายเคยดูไหมคะ เคยดูไหมคะ ที่ฉบับ แปลงเนาะ ลองดูค่ะเรื่องนี้เรื่องสุดท้ายละ แล้วดูซะว่าเดี๋ยว เราได้อะไรจากตรงนี้บ้าง
Once upon a time, a